สวัสดีครับทุกคน เคยไหม อยู่กับใครบางคนแล้วรู้สึกว่ามันแปลกๆ เหมือนเขาไม่จริงใจกับเรา แต่ก็จับไม่ได้ว่าเพราะอะไร วันนี้ผมจะพามาเจาะลึก สิบ ลักษณะของคนเสแสร้งแบบละเอียด พร้อมตัวอย่างชัดๆ ให้คุณระวังตัวก่อนจะเสียทั้งใจและผลประโยชน์ ข้อ หนึ่ง พูดอย่างทำอีกอย่าง คนเสแสร้งมักจะใช้ปากเป็นอาวุธ พูดอะไรก็ดูดีไปหมด แต่เวลาให้ลงมือจริง กลับทำตรงกันข้ามกับที่พูด เช่น เพื่อนที่บอกว่าไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวช่วยเต็มที่ แต่พอถึงเวลาทำงาน กลับหายตัวไปเฉยๆ หรือบางคนต่อหน้าเหมือนจะให้กำลังใจเรา บอกว่าสู้ๆนะ แต่ลับหลังกลับเอาเรื่องเรามานินทาให้คนอื่นฟัง จำไว้ว่าคำพูดมันสร้างภาพได้ แต่การกระทำมันซ่อนความจริงอยู่ ถ้าเจอคนที่คำพูดกับการกระทำไม่ตรงกันซ้ำๆ ควรตั้งระยะห่างไว้ ข้อ สอง เปลี่ยนบุคลิกตามคนที่อยู่ด้วย คนเสแสร้งเก่งเรื่องการปรับตัว แต่ไม่ใช่ปรับเพื่อความสุภาพหรือเข้ากับสถานการณ์นะ เป็นการปรับจนเกินจริง เพื่อเอาใจคนที่อยู่ตรงหน้า ถ้าอยู่กับคนรวยก็จะทำตัวใช้ของแบรนด์ พูดเรื่องการลงทุนร้อยล้านเหมือนเป็นมหาเศรษฐี ถ้าอยู่กับคนถ่อมตัวก็จะพูดว่า จริงๆ ผมติดดินนะ ไม่ได้หรูหราอะไร ทั้งที่ในใจอาจจะดูถูก คนแบบนี้ไม่มีตัวตนที่แท้จริง เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่า เขาอยากได้ประโยชน์จากใคร ข้อ สาม ชมเกินเหตุ คำชมเป็นเครื่องมือที่คนเสแสร้งใช้ได้เก่งมาก เพราะมันทำให้เรารู้สึกดีและตายใจ เขาอาจบอกว่า คุณนี่เก่งที่สุดเลย คุณนี่เหมาะเป็นหัวหน้า หรือผมไม่เคยเจอใครเก่งเท่านี้มาก่อน แต่สังเกตดูว่าหลังจากนั้นไม่นาน เขามักจะขออะไรบางอย่างจากเรา เช่นให้ช่วยงาน ให้ยืมเงิน หรือใช้เราเป็นสะพานไปหาผลประโยชน์ คำชมที่มีเจตนาแฝง มักจะมาพร้อมกับความต้องการบางอย่างเสมอ ข้อ สี่ เงียบหายเวลาคุณลำบาก แต่โผล่มาเวลาคุณสำเร็จ ตอนคุณตกต่ำ คุณอาจส่งข้อความไปแล้วเขาไม่ตอบ โทรไปก็ไม่รับ หรืออ้างว่าติดธุระตลอด แต่พอคุณสำเร็จ ได้งานใหญ่ ซื้อรถใหม่ มีชื่อเสียง เขาก็จะเข้ามาเหมือนสนิทกันมาตลอด คนที่อยู่กับเราเฉพาะตอนเราดี แต่ไม่อยู่ตอนเราลำบาก แปลว่าที่เขาอยู่ไม่ใช่เพราะเราหรอก แต่เพราะสิ่งที่เรามี ข้อ ห้า แสดงความห่วงใยเกินเหตุในที่สาธารณะ บางคนเวลามีคนดู หรืออยู่ต่อหน้าคนเยอะๆ จะทำตัวห่วงใยเราอย่างออกนอกหน้า อย่างเช่น พูดเสียงดังว่า โห ดูสิทำงานหนักเกินไป พักบ้างนะ หรือเอาอะไรให้กินไหม เดี๋ยวไม่สบาย ฟังดูดีใช่ไหม แต่พอกลับมาอยู่กันแค่สองคน เขาไม่เคยถามด้วยซ้ำว่าเรากินข้าวหรือยัง นี่ไม่ใช่ความห่วงใยจริงๆ แต่เป็นการสร้างภาพให้คนอื่นเห็นว่าเขาดูดี ข้อ หก เล่าเรื่องตัวเองจนเกินจริง เพื่อให้ดูน่าเชื่อถือ คนเสแสร้งบางคนจะเล่าเรื่องตัวเองให้เวอร์เกินจริง เช่น เคยไปเที่ยวต่างประเทศ ก็เล่าเหมือนเป็นนักธุรกิจพันล้าน หรือแค่เคยช่วยงานเล็กๆ ก็เล่าว่าเป็นหัวหน้าโปรเจกต์ใหญ่ บางครั้งก็แต่งเรื่องขึ้นมาเลย เพราะคิดว่าคนอื่นจะไม่มีทางตรวจสอบได้ เวลาฟังอะไรแบบนี้ อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะเห็นหลักฐาน หรือได้ฟังจากหลายแหล่ง ข้อ เจ็ด ทำดีกับทุกคน ยกเว้นคนที่ช่วยไม่ได้ เขาอาจจะดูใจดีมากกับคนที่มีอำนาจหรือมีผลประโยชน์ให้เขาเลย แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่มีประโยชน์กับเขาเลย เขาอาจจะเมินเฉย ไม่ช่วยเหลือ หรือแม้แต่ไม่มองหน้า นี่เป็นลักษณะของคนที่ให้คุณค่ากับคน ตามสิ่งที่เขาจะได้รับ ไม่ใช่คุณค่าที่แท้จริงของคนคนนั้น ข้อ แปด ขโมยเครดิต คุณอาจจะเป็นคนทำงานทั้งหมด แต่เขาเป็นคนเอาไปเสนอเจ้านาย และได้รับคำชมแทน บางครั้งก็ทำเหมือนไม่ได้ตั้งใจขโมยเครดิต แต่ออกแบบคำพูดให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าผลงานเป็นของเขา คนเสแสร้งเก่งเรื่องนี้มาก เพราะมันทำให้เขาดูมีผลงาน ทั้งที่จริงไม่ได้ลงแรง ข้อ เก้า ชอบพูดลับหลังมากกว่าต่อหน้า เขาอาจทำดีต่อหน้าเหมือนเพื่อนรัก แต่พอคุณไม่อยู่ กลับเล่าเรื่องเสียเสียหายหายเกี่ยวกับคุณให้คนอื่นฟัง บางครั้งก็ใส่สีเติมเรื่อง เพื่อทำให้คุณดูแย่ลง แล้วตัวเองดูดีขึ้น นี่คือสัญญาณอันตรายของคนที่ภายนอกเหมือนพึ่งพาได้ แต่จริงๆ คือคนที่ทำลายคุณจากข้างใน ข้อ สิบ อยู่กับคุณ เพราะสิ่งที่คุณมี ไม่ใช่เพราะตัวคุณ เขาอาจอยู่เพราะคุณมีเงิน มีฐานะ มีเส้นสาย หรือมีชื่อเสียง แต่ถ้าวันหนึ่งคุณไม่มีสิ่งเหล่านั้น เขาจะถอยห่างหรือหายไปทันที ความสัมพันธ์ที่เกิดจากผลประโยชน์ มันไม่มีทางยั่งยืน และคนเสแสร้งก็เชี่ยวชาญเรื่องนี้มาก สุดท้ายนี้ คนเสแสร้งอาจจะหลอกเราได้ช่วงหนึ่ง แต่ไม่สามารถหลอกได้ตลอดไป ถ้าสังเกตพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ให้ดี คุณจะรู้ว่า ใครจริงใจ ใครเล่นละครอยู่ และจำไว้ คนที่รักและห่วงใยคุณจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องเสแสร้งเพื่อให้คุณรัก